โดนเกี่ยวใส่ตรงนี้มาก่อนจักรพรรดิทำได้แค่นั้นแหละครับยังมีวิ่งอโบชุบไหวแต่ว่าแสงเขียวมันหมดมันหมดไปแล้วก็เลยการดีเทช็อตด้วยแล้วพีเจไปอยู่ตรงนั้นหายเลยครับหายเลยแล้วพี่ชูเป็นคนสังหารตามไปช็อกต่อแล้วฟิกเกอร์ยัดฟิกเกอร์ยัดตรงนี้แล้วดูดก่อนครับขาน้องแบงค์เข้าไปเจอเจไดตรงนี้ช็อกตามเลยแต่ว่าคนที่ตามมาเบรกตรงกลางได้เนี่ยเป็นตัวเอพิวต้องช็อกหนีสเรตาวายครับน้องแบงค์พยายามหาทางออกอยู่ออกทางขวาแล้วนี่แกได้ยิงฟรีนี่แกได้ยิงฟรีนี่แกได้ยิงฟรีแล้วเป็นจักรพรรดิที่ล้มลงไปก่อนพยายามจะรับตรงนี้พีเจเข้ามามิ่งกับโบชุบตัวเองเนี่ยทันก็จริงเจไดเก็บพี่ชูไปได้แล้ว
เอ๊ะ เอ๊ะ อ้าว โอ้โห
damage ที่มันเกิดขึ้นเอพิวได้รายดำอยู่กลาง fight เลยครับน้องแบงค์จะหาจังหวะเล่นนะตรงนี้แต่ว่าคนที่อยู่ใน fight ยื้อไปยื้อมาเป็นเอสอาร์วายน้องแบงค์ตามเข้าไปต่อแล้วสังหารใส่เจไดได้แต่ว่าฝั่งที่ตายไปสองคนคือเอียริดากระสุนมาตรงนี้น้องแบงค์จะตาม trade ใส่จักรพรรดิก็ยังกดทางด้านตัวฟอร์ดไบค์ระเบิดใส่หัวจักรพรรดิได้ครับหนึ่งทีแล้วถึงตัวเท skill ใส่ เอส อาร์ วาย กระโดดสวนเลยครับแล้วตรงนี้มีช็อค reset อีกหนึ่งรอบต้องตัดสินใจว่าจะเอาออกหรือจะเอาเข้าขอชกตัวที่ใส่ก่อนตัวเองก็ล้มลงไปแต่ว่าสับของมาแล้วแล้วให้น้องแบงค์ตามเข้าไปพิชิตเลยครับเข้าไปสังหารใส่เอพิวตรงนี้ได้มีคนที่ตามมาแหวนตรงกลางเป็นจักรพรรดิแต่ว่าจักรพรรดิก็กำลังจะตายลงไปน้องแบงค์ตามเข้าไปหาเจอแล้วแล้วเจอหมดเลยเจอทั้งจักรพรรดิเจอทั้งเอพิวเจอทั้งใจใดใจดีจุ่มเหม่งตรงนั้นก็ไม่รอดเลยครับตัวใดพยายามจะซูมอยู่คิวคิวตามเข้าไปประชิดตัวเลยแต่ทุกใดแหลกของมาสับของมา
ที่ดันเข้ามาครับ พร้อมจะจบบ้านให้กับ อีอารีนา
เราจะปิดเกมตรงนี้เลยนะครับในเลกแรกเนี่ยอาจจะเป็นพวกเขาที่พ่ายแพ้ไปครับแต่ว่าในเลกนี้พวกเขาแก้แค้นได้สำเร็จครับจบที่ สามหนึ่ง นี่คือเกมสุดท้ายแมตช์สุดท้ายในรอบเก็บคะแนนของ อาร์ พี แอล Pro League สองพันยี่สิบห้า Winter ในซีซั่นรถไฟเหาะซีซั่นนี้เลยครับ